อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้นำหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับ ปีหนึ่งสี่ครับผมออกวัดทรายขาวเป็นรุ่นแรกนะครับ ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอันเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นองท่านเลยครับผม ข้างหลังนี้จะเป็นรูปองค์พระนะครับ พระรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม ถือเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกที่เป็นของท่านอาจารย์นองนะครับ และจัดสร้างในนามวัดทรายขาวเองครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สวยระดับหนึ่งเลยนะครับ เห็นบัวเป็นบัวเลย มูลเหตุในการจัดสร้างก็เนื่องจาก ท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้ได้มรณภาพไปแล้วครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ท่านก็ได้มาปรากฏในนิมิตและบอกท่านอาจารย์นองว่า เออ หากท่านไม่สร้างหลวงปู่ทวดแล้วใครจะสร้าง ท่านควรสร้างได้แล้ว และนอกจากนั้นทางท่านอาจารย์นองยังจำเป็นต้องใช้ปัจจัย เพื่อนำไปสร้างประดิษฐานพระพุทธรูปปางยมกปาฏิหาริย์บนยอดเขาสันกาลาคีรีครับ หรือเขาทรายขาว พระรุ่นนี้ได้จัดสร้างขึ้นหลายพิมพ์ครับ โดยในประเภทเนื้อว่านอาจแบ่งได้เป็นสองพิมพ์ใหญ่ๆ ก็คือพิมพ์กดด้วยมือครับผม แล้วก็พิมพ์ปั๊มเครื่องครับ อันนี้เป็นพิมพ์ปั๊มปั๊มเครื่องครับ ซึ่งวัตถุมงคลเนื้อว่านทุกองค์จะฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ ไว้ใต้ฐาน บางองค์ก็บางองค์ก็จะเห็นชัดหน่อยครับ บางองค์บางองค์ก็ไม่ไม่ไม่เห็น ในพิธีพุทธาภิเษกนั้นได้มีคณาจารย์หลายๆท่านนะครับ มาร่วมปลุกเสก อาทิเช่น อาจารย์หมุน อาจารย์นำ หลวงคง เอ่อ หลวงพ่อสำเนียง เอ่อ แล้วก็นอกจากนั้นท่านหลวงปู่ทวดได้มาประทับทรง ท่านอาจารย์หมุนและนำขั้นตอนต่างๆในการทำพิธีมาให้อีกด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาส่องดีกว่าพี่ รับประกันพระแท้ครับผม แป๊บนึงนะพี่ จะได้ถนัดถนัดหน่อย เนี่ย เสียดายองค์นี้ก็คือตอนที่ปั๊มเขากดกดไม่มิดครับจมูกเลยนิดนึง มันเข้าไม่เต็มเสียดายแต่ว่าเนี่ยถ้าเข้าเต็มสวยแชมป์เลยครับผม ถ้าเข้าเต็มนี่สวยแชมป์เลยครับบัวสวยบัว นี่ครับริ้วจีวรชายจีวร ชายจีวรหัวเข่า เนื้อว่านก็ขึ้น ไข่ว่านครับไข่ว่าน องค์นี้องค์นี้มีฝังตะกรุดนะครับแต่รุ่นนี้ไม่เห็นองค์นี้ไม่เห็นบางองค์ก็เห็นชัดบางองค์ก็ไม่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าเอาไปเอ็กซเรย์นี่เจอแน่นอนครับ ขององค์นี้ก็จะเป็นหลัง ลายองค์พระนะครับ เนี่ย จะเป็นรูปองค์พระ จะเห็นเป็นลายองค์พระเลยครับ นี้รอยกดแม่พิมพ์ สวยครับอยู่ในเกณฑ์ว่าสวย ใครสนใจทักสอบถามมาได้นะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับน้องใหม่น้องใหม่ แต่พยายามจะทำ คลิป เอ่อ คลิปที่มันมีข้อมูล คลิปที่เป็นประโยชน์ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป ท้ายคลิปไว้ให้นะครับ เผื่อให้พี่ๆได้เปรียบเทียบกัน ครับลาไปก่อนครับผมพี่สวัสดีครับ